เก็บตัวกันมาได้5อาทิตย์แล้วนะคะหงุดหงิดกันมากแล้ว ถ้าหากอยู่ในสถานการณ์ที่หงุดหงิดในครอบครัวของเรา เราจะมีวิธีการจัดการกับความหงุดหงิดในครอบครัวกับคนรอบข้างอย่างไร สวัสดีค่ะ Nicki Mano ค่ะ นักจิตวิทยานักจิตบำบัดคนไทยในต่างประเทศนะคะ วันนี้นิกกี้อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ที่ตึงเครียดในครอบครัว เราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในสถานการณ์ครอบครัวที่พวกเราอยู่ด้วยกันนะคะ การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ดังนั้นจำเป็นที่ต้องสื่อสารกับลูกๆ กับคู่ครองของเราหรือคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ว่าในสถานการณ์ COVID 19 พวกเขาคิดอย่างไร โดยเฉพาะกลุ่มเด็กๆนะคะ เราจำเป็นจะต้องมาคุยให้เด็กๆฟังนะคะว่าเอ๊ะลูกๆคิดถึงสถานการณ์ COVID 19 อย่างไรบ้าง มันทำให้ชีวิตของลูกเป็นอย่างไรบ้าง ลูกมีความเข้าใจอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อเราได้ฟังความคิดเห็นของเขาหรือความรู้สึกของเขาที่เกี่ยวกับ COVID 19 หรือโรคระบาดเหล่านี้แล้วนะคะ เราสามารถเช็คและตรวจสอบได้ค่ะว่า ลูกเรามีอาการวิตกกังวลไหม ลูกเราเขากลัวไหม ลูกเราเขารู้สึกคิดถึงเพื่อนมากไหม ชีวิตเขาเขาก็เองก็ไม่ได้ไปโรงเรียน สภาพจิตใจของเขาเป็นอย่างไรบ้าง และในตอนนี้ล่ะค่ะ การสื่อสารที่ดีสำคัญที่สุดสื่อสารอย่างไรนะคะ ก็คือให้ตามความเป็นจริงนะคะ และตรงไหนที่ลูกคิดผิดนะคะ เราก็อาจจะสอดแทรกเข้าไปด้วยนะคะ แต่ ลูกของเราต้องการที่จะให้มีคนรับฟังปัญหาและความรู้สึกของเขา ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่าเพิ่งรีบที่จะสอน อย่าเพิ่งรีบที่จะแก้ไขปัญหาของลูกนะคะ รับฟังลูกให้จบก่อน เอออเอออห่อหมกกันไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อลูกพูดจบ เราก็ค่อยๆบอกความคิดเห็นของเราไปนะคะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ สถานการณ์ที่ตึงเครียดในครอบครัว เริ่มต้นที่ การสื่อสารที่ถูกต้องด้วยความรัก และนอกจากนั้นนะคะ เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ละค่ะ เลี่ยงไม่ได้พวกเราก็เป็นมนุษย์นะคะ พวกเราเป็นคน เวลาที่เราอยู่กัน 24 hours ในบ้าน กับลูก กับสามี กับภรรยาตลอดเวลานะคะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ บางครั้งพวกเราก็อาจจะหงุดหงิดใส่กันบ้าง ตึงเครียดใส่กันบ้าง อย่างเช่นบ้านของนิกกี้นะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ หงุดหงิดกับเด็กๆเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวค่ะ พวกเราเลือกหนังดู แต่นิกกี้ไม่อยากดู แต่ลูกๆอยากดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มีอาการแบบว่า งั้นเล่นโทรศัพท์ก็ได้ บางทีเราก็มีอารมณ์เป็นเด็กนะคะ ดังนั้นลูกๆก็หงุดหงิดใส่เรา เราก็หงุดหงิดใส่ลูกๆนะคะ แต่เราก็คิดว่า เอ๊ะ ไม่ถือสากัน แต่สำหรับคนไทยแล้วนะคะ เราบอกว่า เอ๊ะ เราไม่ถือสากัน ช่างมันเถอะ นิกกี้กลับคิดว่าในช่วงนี้ถ้าจะช่างมันเถอะกันไปตลอดนะคะ จะเกิดอาการอย่างนี้ค่ะ เราจะ อะไรล่ะคะ เพิ่มพูนสถานการณ์ที่ว่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะไปนานๆแต่ช่างมันเถอะไปนานๆเข้าจนถึงอาทิตย์ก็อาจจะเกิดอาการระเบิดได้แก้ไขด้วยวิธีนี้นี่คือเคล็ดลับนะคะเมื่อคุณหงุดหงิดในครอบครัวของคุณในช่วงสถานการณ์โควิดคุณทำอย่างไรวันนี้นิกกี้มีเคล็ดลับทั้งหมด10เคล็ดลับด้วยกันมาแบ่งปันค่ะข้อที่1ให้เปิดใจคุยกันค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรให้เปิดใจคุยกันค่ะว่าวันนี้รู้สึกหงุดหงิดจังเลยเกิดอะไรขึ้นนะคะบอกไปตรงๆนะคะ ข้อที่2ถ้าหากว่าคุณหงุดหงิดมากเริ่มไม่ไหวแล้วใช้เวลา time out ขอเวลานอกทันทีนะคะ ทำลักษณะไหนคะเฮ้ยหงุดหงิดจังเลยไม่ไหวแล้วนะขอพักนะคะฉันขอออกไปเดินข้างนอกก่อนหรือขอพักฉันไปเก็บตัวในห้องน้ำก่อนหรือขอพักฉันไปเข้าอยู่ในห้องนอนก่อนให้อารมณ์เย็นสักพักนะคะแล้วค่อยออกมาคุยกันโอเคนะคะ ข้อที่3ถ้าหากว่าคุณอารมณ์ไม่ดีจริงๆหรือลูกของคนหงุดหงิดและมีปัญหาในเรื่องการใช้อารมณ์ก้าวร้าวเป็นต้นทำอย่างไรทราบไหมคะมีวิธีการ transformation เรื่องของอารมณ์นะคะถ้าอารมณ์มันพลุ่งพล่านนะคะอารมณ์โกรธ ก็ใช้วิธีการเปลี่ยนมาเป็นพลังงานทางด้านร่างกายนะคะอาจจะให้ลูกของคุณออกไปวิ่งข้างนอกรอบบ้านสัก3รอบหรือวิ่งขึ้นลงบันไดสัก5รอบหรือตัวคุณเองนะคะเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงนะคะเมื่อพลังงานทางด้านอารมณ์เปลี่ยนมาเป็นพลังงานทางด้านร่างกายแล้วสักพักค่ะความพลุ่งพล่านของอารมณ์ของเราจะเริ่มตกลงมานะคะทำให้เราเริ่มควบคุมอารมณ์ได้นะคะสามารถสื่อสารกันได้นั่นเองนะคะอันนี้สำหรับคนที่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะอย่างเช่นเมื่อคืนนี้นิกกี้อารมณ์หงุดหงิดเช่นกันนะคะแม้จะดึกนิกกี้ก็เดินขึ้นลงบันไดสัก5รอบนะคะแล้วหลังจากนั้นอารมณ์ดีก็ค่อยคุยกับเด็กๆนะคะสำหรับลูกสาวนิกกี้เขาไปอาบน้ำค่ะพออารมณ์ดีพวกเราก็นั่งคุยกัน และข้อที่4นะคะ เมื่ออารมณ์เย็นแล้วเราสามารถเปิดใจคุยกันได้นะคะว่าสถานการณ์ปัญหามันอยู่ที่ไหนนะคะและเกิดอะไรขึ้นบ้างในสถานการณ์นี้นะคะแล้วอะไรบ้างที่พวกเราทำกันดีแล้วนะคะและอะไรบ้างที่พวกเรายังคงแก้ไขได้และควรจะแก้ไขเมื่อคืนนิกกี้ก็มีสถานการณ์เหล่านี้นะคะคุยกับลูกชายค่ะว่าเอ๊ะ หงุดหงิดกันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะแก้ไขกันวันนี้อย่างไรดีเพื่อที่เช้าวันใหม่พวกเราก็จะเริ่มวันใหม่กันนะคะให้โอกาสใหม่ๆสำหรับครอบครัวสำหรับชีวิตใหม่ของเราในวันใหม่ข้อที่5ค่ะเมื่อเปิดใจคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ก็ร่วมกันค่ะหา ทางออกวิธีการแก้ไขก็คือ brainstorm นั่นเองนะคะ เปิดรับความคิดเห็นของสามีคู่ครองของเราด้วย เปิดรับความคิดเห็นของเด็กๆด้วยนะคะ บางครั้งเด็กๆก็อาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ช่วยกับเราแก้ไขปัญหาได้นะคะ และที่สำคัญปัญหาที่จะต้องแก้ไขเมื่อเขาได้ออกความคิดขึ้นมานะคะ พวกเขาก็ภูมิใจและเต็มใจที่จะปฏิบัติตามวิธีการนั้นนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับ ข้อที่ 6 นะคะ ถ้าหากว่าแก้ไขกันในครอบครัวแล้วแก้ไขกันไม่ได้จริงๆทำแบบนี้นะคะ โทรศัพท์ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือพี่ป้าน้าอาก็ได้นะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ อยู่ใกล้กันก็อาจจะโทรศัพท์คุยกัน หรือคนที่อยู่เมืองนอกเราก็ไลน์คุยกันได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีใครจริงๆนะคะ เราสามารถโทรศัพท์หาเพื่อนสนิทบ่นระบายให้ฟังแบ่งเบาภาระทางใจนะคะ แล้วบางทีเพื่อนสนิทของเราหรือคนที่เรารักนะคะ ก็อาจจะมีทางออกให้เราได้นะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่มีใครจริงๆ แล้วมันเป็นปัญหาที่ คุณไม่อยากจะแบ่งปันกับใคร เพราะว่าแบ่งปันแล้วอาจจะรู้สึกอายละอายใจหรือรู้สึกผิดนะคะทำอย่างไร ขอให้หานักจิตวิทยานะคะ หรือ ที่ปรับทุกข์นะคะ ในเมืองนอกเขาก็จะมีนักสังคมสงเคราะห์ก็ตามนะคะ หรือฮอตไลน์สำหรับสายที่คุยเพื่อปรับทุกข์ได้นะคะ หรือนักจิตวิทยา คุณก็สามารถหาคนคุยเหล่านี้ได้นะคะ แต่สำหรับเมืองไทยอาจจะโทรคุยกับนางพยาบาลหรือหมอบ้านหรือกรมสุขภาพจิตนะคะ แบบนี้ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาความหงุดหงิดภายในบ้านได้ โอเคนะคะ และข้อที่ 9 ค่ะ ในกรณีที่ปัญหาแก้ไขกันไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วมันรุนแรงมากๆนะคะ คุณจำเป็นต้องทำอย่างไรคะ นิกกี้คิดว่าบางทีบางปัญหาถ้ามันใหญ่แล้วมันจริงจังมากๆแล้วนะคะจำเป็นที่จะต้องให้ทางการเขารับรู้ อย่างเช่น เมื่อสามีหรือคุณแม่หรือคุณพ่อหรือใครก็ตามมีการหงุดหงิดแสดงอารมณ์ตีทำร้ายคนในบ้าน หรือใช้สารเสพติดแล้วเป็นอันตรายกับคนในบ้านนะคะ หรือเป็นอาการเครียดทางจิตที่ดูแลตัวเองกันไม่ได้จริงๆ เราจำเป็นที่จะต้องแจ้งให้หมอบ้านรู้นะคะ หรือตำรวจ หรือสายกรมคุ้มครองเด็กเป็นต้นนะคะ ในการแจ้งก็ไม่ถึงกับว่าแจ้งความนะคะ แต่เราอาจจะโทรศัพท์ไปขอคำแนะนำนะคะ ว่าเกิดสถานการณ์อย่างนี้ฉันควรทำอย่างไรนะคะ และสำคัญมากสำหรับคนที่ทำงานเป็น healthcare อย่างนิกกี้นะคะ ถ้าหากว่าพวกเรารู้ข่าว เรามีหน้าที่ตามจรรยาบรรณที่จะต้องโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือโดยเป็นอโนนีมนั่นเองนะคะ ช่วงแรกอาจจะขอคำแนะนำก่อน อย่าลืมนะคะ ข้อนี้สำคัญมากนะคะ และข้อที่ 10 ค่ะ ถ้าหากว่าสถานการณ์รุนแรงเป็นอันตรายถึงชีวิตและจิตใจนะคะ รุนแรงอย่างไงคะ มีการขู่ฆ่ากันหรือขู่ฆ่าตัวตาย หรือโยนของปาของใส่กันทำร้ายของในบ้าน แล้วซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายของเราจำเป็นมากที่จะต้อง take it seriously นะคะ โทรแจ้งตำรวจทันทีนะคะ แต่ถ้ากลัวจังเลยทำอย่างไรดี ปัจจุบันนี้มีฮอตไลน์เยอะแยะนะคะ โทรมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษา แต่อย่าลืมค่ะ คุณจะต้องเลือกความปลอดภัยของชีวิตของคุณและคนรอบข้างไว้ก่อน และอาจจะเป็นความปลอดภัยของผู้ที่แสดงอารมณ์หงุดหงิดเหล่านั้นนะคะ ซึ่งนิกกี้ทำคลิปเหล่านี้เป็นสื่อออกไปนะคะ นิกกี้ไม่ทราบว่าใครอยู่ในสถานการณ์อย่างไร ถ้าหากว่าอยู่ในสถานการณ์ที่รุนแรงมากๆถึงชีวิต นิกกี้บอกนะคะว่า ขอให้ เรียกขอความช่วยเหลือนะคะ อย่าเกรงใจ จนทำให้คนรอบข้างของเราและเราเป็นอันตราย อย่ากลัว มากจนเกินไป แต่ถ้ากลัวกันจริงๆ ไม่ไหวจริงๆ แอบส่งข้อความผ่านมาทางนิกกี้ก็ได้นะคะ ส่ง inbox กันมาได้นะคะ นิกกี้อนุญาตนะคะ แล้วพวกเราจะหาวิธีการเข้าไปช่วย เข้าไป แบ่งเบาภาระ ท้ายสุดค่ะ สถานการณ์ช่วงนี้ความหงุดหงิดเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะคะ เพราะพวกเราก็ไม่มีกิจกรรมกันมากนักนะคะ พวกเราไม่ได้เจอใครกันมากนัก เจอกันแต่คนในบ้าน ถ้าคุณหงุดหงิดขอให้รับทราบว่านี่คือเป็นสิ่งปกติในช่วงนี้นะคะ วิธีการปฏิบัตินิกกี้ให้ข้อแนะนำไว้ 10 ข้อนะคะ เคล็ดลับ 10 ข้อ ขอให้กลับไปฟังใหม่นะคะ แต่นิกกี้ขอสรุปคร่าวๆนะคะว่า 1. การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สื่อสารกันแบบเปิดใจนะคะ แล้วช่วยกันหาทางแก้ไขนะคะ ภายในครอบครัวนะคะ ว่าควรจะหาทางออกอย่างไร แก้ไขอย่างไรดี แล้วอย่าลืมนะคะว่าข้อไหนที่ดีแล้วก็ควรจะคุยถึงกันด้วยนะคะ ว่าข้อนี้เราทำดีแล้วนะ แล้วเราควรจะปรับปรุงกันอย่างไรนะคะ และข้อสุดท้ายถ้าหากสถานการณ์รุนแรงขอความช่วยเหลือนะคะจากคนภายนอก ถ้าหากสถานการณ์รุนแรงมากๆ แจ้งความหรือแจ้งหมอบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะทุกๆคน นิกกี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในช่วงของการใช้ชีวิตช่วงนี้ในช่วงของ COVID -19 ขอให้ทุกๆคนมีความสุขทุกๆวันนะคะทำสิ่งที่มีความสุขทุกๆวัน มีสติและรอบคอบในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วเดี๋ยวสิ่งเหล่านี้ก็จะผ่านไปค่ะ This too shall pass นะคะ นิกกี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ